ฮัลโหลทุกคนวันนี้เราจะพาไปเที่ยวผาแง่มกันนะคะ ผาแง่มนะคะ หรือเราเรียกว่าผาสองฤดูค่ะ อยู่ที่ขุนวางจังหวัดเชียงใหม่นะคะ เอาเป็นว่าง่ายๆเลยนะคะ เมื่อเรามุ่งหน้าเดินทางไปที่ดอยอินทนนท์ค่ะ แต่ว่าเรายังไม่ถึงนะคะ ให้เลี้ยวขวาค่ะ ไปที่ขุนวางค่ะ แล้วก็ขึ้นไปอีกสักนิดนึงนะคะ ก็จะถึงสถานที่เราจะขึ้นไปผาแง่มกันค่ะ ระหว่างทางนะคะ จะมีชาวบ้านนะคะ เขาปลูกสตรอเบอรี่ในช่วงนี้ ตอนนี้ก็เดือนพฤศจิกายนค่ะ แล้วถ้าหลังจากนี้นะคะ ในช่วงฤดูร้อนเขาก็จะปลูกกะหล่ำกันค่ะ เพื่อที่จะส่งไปที่พื้นราบหรือว่าจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ตอนนี้ที่เราเดินนะคะคือ สิบโมงครึ่งค่ะ ตามกันไปดูนะคะ ว่าจะไปถึงบนยอดกี่โมงนะ เราก็เตรียมเสบียงมาสักเล็กน้อยค่ะ เผื่อหิวนะคะ
ต้นนี้เป็นถั่วหวานครับ
ถั่วหวาน
เส้นทางที่เราเดินขึ้นไปจะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ตรงนี้แค่ช่วงเริ่มต้นเท่านั้นค่ะ <laughs> พอเดินมาถึงตรงนี้นะคะ ก็เริ่มเห็นวิวแล้วค่ะ เริ่มมีไลเคนแล้วค่ะ ที่เกาะอยู่ตามต้นไม้นะคะ ที่เราเดินแรกๆนะคะ จะเป็นป่าสนค่ะแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาจะ
ออกใหม่
นำไปทำเชื้อเพลิงหรือว่าเรียกว่าเกี๊ยะค่ะ
เหมือนกับเราต้องเอามัน
เอิ่มคือว่ามันก็ชันขึ้นเรื่อยๆเลยอะค่ะ น้องก็บอกว่าพี่เดี๋ยวก็พื้นราบแล้วไม่เป็นไรค่อยๆเดิน
ได้ยินเสียงนกนะ
สถานการณ์ตอนนี้คือเดินยังไม่ถึงครึ่งเลยค่ะ แต่ว่ากินน้ำไปเกินครึ่งขวดแล้ว น้องไกด์ตอนที่ติดต่อไปนะ ถามว่าชันไหมน้องเป็นยังไงบ้าง น้องบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดินสบายๆ สามชั่วโมงก็ถึงแล้ว ไปกลับประมาณไม่ถึงไม่เกินหกชั่วโมงครับอ่ะ ไอเราก็คิดว่าคงจะง่ายๆสบายๆเหมือนที่น้องบอกที่ไหนได้ล่ะคะ เราต้องไปชมกันค่ะดูเมื่อเราเดินขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ มันก็เหนื่อยจริงๆค่ะ แล้วก็ก็จะเห็นหมอกนะคะ ก็เริ่มมีหมอกเยอะขึ้นหนาขึ้นเรื่อยๆ สองข้างทางที่เราเดินไปค่ะ เส้นทางตรงนี้นะคะ จะมีการวิ่งเทรลในอีกสัปดาห์หน้าค่ะ
เอาก็เทรลไทย
หนึ่ง
จะไปเส้นนี้
ตอนนี้เราก็ลุยกันต่อนะคะ ณ เวลาตอนนี้ที่เราเดินนะคะ อยู่ที่ประมาณเที่ยงครึ่งแล้วค่ะ ก็ยังไม่ถึงยอดดอยนะคะ ก็ที่เขาเรียกว่าผาแง่มหรือว่าผาสองฤดูนั้นนะคะ เพราะว่าบนยอดเขาอะค่ะ จะมีการแบ่งเป็นสองฝั่ง และทั้งสองฝั่งนั้นนะคะ มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยค่ะ อีกฝั่งหนึ่งนะคะ เป็นทะเลหมอก แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งไม่มีหมอกค่ะ เป็นเหมือนสายลมเย็นๆเท่านั้นนะคะแล้วก็บนยอดนะคะ ก็จะเป็นที่ประดิษฐานของพระธาตุขุนวางค่ะ ซึ่งเป็นที่สักการะบูชาของคนในท้องถิ่นนี้นะคะ